น้องน้องมาจากปราจีนเลยเหรอ
ใช่ครับ
โหขอบคุณมากขับ Mustang มาจากปราจีนนะวันนี้มี Mustang มาสองคันคันแรกมาจากมหาสารคามคันนี้มาจากปราจีนเดี๋ยวไปดูงานของท่อรถน้องเขาดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูกันครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะอีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้เป็นสองพันยี่สิบสองเลยตัวใหม่ล่าสุดนะครับป้ายแดงเลยนะฮะ
สวัสดี
Ford Mustang ตัวนี้มาจัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะนี่ก็เป็นงานท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการรื้อท่อเดิมของ Mustang นะฮะเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะฮะเดี๋ยวจะถอดลงมานะฮะคันนี้จะใช้เป็นสูตรมี Sport Cat นะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าตอนเสร็จเป็นยังไงสวัสดีครับนี่นะฮะงานของรถน้องเขานะฮะเป็นตัวใหม่ Mustang ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะอย่างที่บอกตอนแรกนะฮะก็เป็นชุดท่อคู่นะฮะที่ใช้คู่กับวาล์วเดิมของรถได้นะฮะใช้ control ได้สแตนเลสเหมือนเดิมนะฮะสามศูนย์สี่หนามิลห้านะฮะหน้าแปลนสแตนเลสสังเกตนะฮะน็อตเราจะจำไว้ให้กันหลุดนะฮะหม้อสูตร Euro Art นะฮะคันนี้ใช้ไฟเป็น forged carbon นะฮะเป็นคาร์บอนตัวใหม่เข้ากับช่องของมันนะฮะดูครับดูงานของเรานะฮะเดินยาวยันยาวไปซิ่งนะฮะส่วนคันนี้ยังไม่ได้จูนนะฮะเราเลยติดตั้ง Sport Cat เข้าไปนะฮะคันนี้มี Sport Cat เพื่อให้เสียงเพราะแล้วก็อัตราเร่งยังคงดีอยู่นะฮะเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงแล้วกันว่าเป็นยังไงโอ้ท้ายลึกจัดโอ้ยขึ้นโคตรเร็วอ่ะเจอสูตรใหม่ของเราเข้าไปนะฮะแบบมี Sport Cat ดึงดึงแบบไปเท้าแบบดึงแบบท้ายพายุของจริงนะฮะก็อารมณ์ประมาณนี้นะฮะใน Ford Mustang ตัวใหม่ล่าสุดนะครับกับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะมีการปรับสูตรกันนิดหน่อยนะฮะคันนี้ใช้ระบบเปิดปิดวาล์วที่เอ่อที่หน้าจอ control ได้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะคันนี้ก็เรียกว่าเสียงซูเปอร์คาร์เหมือนกันนะฮะแล้วก็ท้ายพายุพอดีเราปรับสูตรนิดหน่อยนะแรงแรงกว่าเดิมจริงรู้จักเลยนะฮะอัตราเร่งประมาณนี้ก็สนใจนะครับเพื่อนๆที่ใช้ Mustang นะฮะอยากจะมาจัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะสูตรท่อแบบรับหญิงทองหล่อได้เลยนะฮะมาที่อาร์ทอซิ่งได้เลยนะครับเดี๋ยวฟังข้างนอกนิดหนึ่งนะฮะเสียงข้างนอกจะดุดันไงโอ้ เล้าใจขอบคุณมากครับ